ค่ะคุณผู้ชมคะกลับเข้าสู่ช่วงที่สองแล้วนะคะของรายการพระเครื่องสุวรรณภูมิโดยอาจารย์รันมรดกไทยนะคะอย่างที่อาจารย์เกริ่นเอาไว้นะคะว่าจะมีหลวงพ่อรุ่งวันนี้เหรียญหลวงพ่อรุ่งนะ
อืม ใช่
มาแนะนำนะคะ
ครับผม อ่ะ เดี๋ยวโชว์รูปกันนิดนึง
อ้าวได้
นะโชว์รูปกันนิดนึงครับทีมงานบอกทันค่าให้โชว์บรรยากาศที่สารคาม
อ่าขอดูหน่อย
แล้ว สารคามแล้วก็ร้อยเอ็ดนะครับแล้วสารคามเนี่ยอาจารย์ต้อยท่านถวายงาช้างไปคู่หนึ่งถวายพระอาจารย์สุริยันแล้วมีเรื่องตลก
ค่ะ อืม
แล้วก็ท่านก็พาเดินดูวัดดูอะไรเงี้ยพอมาถึงพระองค์ที่ท่านอาจารย์ต้อยมอบให้อ่านี่นี่คืองาช้าง
นี่เหรออาจารย์ โอ
ดูเสาเลย
้
<laughs> ต้นเบลเลอร์เลย
โห
ไม้ล้วนๆนะครับไม่ไม่ไม่ได้ตัดต่อไม่ได้อะไร
อืม
นะถวายงาช้างไปคู่หนึ่งนะครับ นะเอ๊ะเราหลุดเฟรมไปได้ไงวะเฟรมอันนี้ <laughs> นี่ก็ดูนี่อันนี้คือสถานที่ที่หลวงพ่อเดินจงกรมนะครับ
อาจารย์ต้อย อืม
เอาใช้เดินจงกรมในตอนกลางคืน
ค่ะ
นะเป็นวิหารแล้วก็มีรูปหลวงพ่อคูณองค์ใหญ่อยู่ในนั้นหลวงปู่คำพันธ์องค์ใหญ่แล้วก็มีพระพุทธรูปอู่ทอง
ค่ะ
นะอาจารย์ต้อยท่านเคยมอบให้ไว้เมื่อเดือนที่แล้วหน้าตักประมาณสักสามสิบกว่านิ้วเนี่ย
อืม
แต่ฐานนะคุณน้อย
ทำไมคะ
<laughs> เราไปเห็นแล้วเราสะดุ้งเลยบอกเฮ้ย ทำไมมันไม่สมส่วนวะ
โอ้โห
อ่าก็คือฐานเนี่ย
นี่นี่นี่จับจับมืออาจารย์ต้อยด้วยเหรอคะ
อืม
หรือเปล่า
โอ้ยท่านเมตตาท่านเมตตาท่านจับมือท่านลูบหัวท่านโอ้โห
ดีจัง อืม
ท่านเมตตา อ่าแล้วก็มีฐานพระเนี่ย
ค่ะ
ฐานพระเนี่ยใหญ่เท่ารถกระบะเลย แต่ว่าพระพุทธรูปที่ถวายไปเนี่ย
อ๋อ
น้อยหนึ่ง <laughs> อาจารย์ต้อยก็อ้าวตายละ
<laughs>
ฐานไม่สมกับตัวเลย ก็เลยต้องเดี๋ยวบริจาคใหม่
อ๋อต้องบริจาคใหม่
เอาองค์ที่อลังการมากกว่านี้
ใหญ่บิ๊กบึ้ม
นะไม่ต่ำกว่าห้าสิบอ่ะ
โอ้โห
อืม นี่นะครับ
เป็นภาพที่แบบได้เห็นแล้วก็รู้สึกสบายตานะ
โอ้ท่านใจดีมากใจดีมากนะครับแล้วท่านเมตตาอาจารย์ต้อยมาก
อืม
นะครับแล้วก็มีหนึ่งวัดวัดท่าสะแบง นี่วัดท่าสะแบงวันนี้ได้สมเด็จไปนะครับนี่นี่พระอาจารย์ต้อม
อืม
แล้วของที่มาดามกับหมอเอ่ออะไรนะ
ค่ะ
เฮียนพพรถวายผมก็ได้ดูทั้งสององค์เป็นพระแท้ทั้งคู่
อ่า พระแท้
ใช่พระแท้ดูง่าย
อืม
นะครับ
ราคาสูงไหมอาจารย์
ก็เอาเรื่องอยู่
เอาเรื่องอยู่
ใช่เอาเรื่องนะครับ นี่เห็นไหมกำลังพิจารณาสมเด็จวันเดียว
อ๋อนี่นี่สมเด็จใช่ไหม
สมเด็จมามาภายในวันเดียวเลยเอ๊ะท่านมีคาถาเรียกอะไรหรือเปล่าเนี่ย
เก้าจุดเก้าแล้วมาสามองค์อย่างเงี้ยเหรอ
<laughs> แล้ว ไม่วันนั้นน่ะมันมันบังเอิญมาเป็นวันที่เก้าเดือนเก้านะครับนะแล้วไอ้สององค์แรกเนี่ยท่านรับมาก่อนหน้านี้หนึ่งวัน
อ่า อ่า ค่ะ
นะแล้วองค์นี้เนี่ย วันวันที่พวกผมไปกันก็คือวันที่สองนั่นแหละ
อ่า อ๋อ
อืม หลวงพ่อนั้นก็โอ้โห
เนาะ
เอ๊ะทำไมมาถึงสององค์ไม่น่าเชื่อก็เป็นเพราะบารมีหลวงพ่ออันนี้เพื่อนผมนะครับคุณเป็ดนะคุณเป็ดเมืองนนท์
ค่ะ ค่ะ
นะอันนี้ได้รับพระแจก
อ
พระแจกืจากพระอาจารย์
ม
นะครับ
โอ้ ดีจัง
ใช่แล้วก็มี โอ้วันนั้นคนเยอะอะ พอเห็นหลวงพ่อแจกพระทุกคนก็กลูกันเข้ามาใช่ไหม
อืม
แล้วหลวงพ่อก็ปฏิเสธไม่ได้
อา
นะปฏิเสธไม่ได้
ก็ต้องต้อง ก็ต้องให้
มันมีจำนวนจำกัดอะเข้าใจป่ะ
เข้าใจอาจารย์
หลวงพ่อขยักไว้เท่านี้
<chuckles>
ก็เลยต้องนำอีกหนึ่งรุ่นนำอีกหนึ่งรุ่นมาให้ที่ร้านอาหารให้ลูกศิษย์วัดวิ่งมาให้น้องแมนชัยวิ่งมาให้
อืม โอ้โฮ อยากได้มั่ง
อืม
อดเลย
ไม่เป็นไรเดี๋ยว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 เก็บไว้ให้น่าจะมีของคุณโจ้ที่เป็นเนื้อดินอยู่มีมีมี
เออก็อยากได้ไปบูชา เพราะว่าท่านก็เป็น
อืม
เป็นผู้มีอะไรอะ พุทธคุณเยอะมากนะคะ
ใช่ท่านท่านเป็นพระที่มีอภิญญาสูงนะครับอ่ะ
อา ค่ะ
มาว่ากันเรื่องของเราต่อนะครับ
อาเริ่มเลยค่ะ
หลวงพ่อรุ่งนะครับเหรียญรุ่นนี้สร้างเมื่อปี สองพันห้าร้อยหนึ่ง
ค่ะ
นะครับ บางกระแสก็บอกว่าอาจารย์แกละเนี่ยสร้างมาตั้งแต่ปีสองพันห้าร้อย
อืม
แล้ว
ค่ะ
นะเนื่องจากว่าหลวงพ่อเนี่ยถึงการมรณะปี สองพันห้าร้อย พอดีเลยมรณภาพนะครับเหรียญรุ่นนี้ระบุไว้ชัดเจน สองพันห้าร้อยหนึ่ง บางกระแสในอดีตเนี่ยเขาไม่ค่อยเล่นกันเขาบอกว่าไม่ทันนะฮะ
อืม
แต่อาจารย์แกละเนี่ยท่านยืนยันเลยบอกว่า ทันเพราะว่าสร้างตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อย แล้ว
อ๋อ
สร้างมาก่อนล่วงหน้าแล้วแล้วถึงจะเอาไปแจกนะครับแต่บังเอิญหลวงพ่อมรณภาพก่อน
อืม
นะครับ หลวงพ่อรุ่งนะครับท่านเกิดเมื่อวันที่สิบหกสิงหาสอง
อ้าวเกิดวันเดียวกันเลย
เอาจริงดิ
จริง
อ๋อ ต้อง
แต่คนละปี <laughs> อาจารย์นี่
<laughs> ต้องเช่าไว้แล้วแหละ ชื่อท่านก็บอกอยู่แล้วว่ารุ่งนะครับเกิดสิบหกสิงหานะครับพุทธศักราชสองพันสี่ร้อยสิบหกนะครับสองสี่หนึ่งหก
<chuckles> ค่ะ
นะมรณภาพเมื่อยี่สิบเจ็ดกันยาปีสองพันห้าร้อย รวมสิริอายุแปดสิบสี่ปีนะครับ
อืม
วัดท่ากระบือนะครับอยู่จังหวัดสมุทรสาครหลวงพ่อบวชเมื่อวันที่ห้าพฤษภาคมนะครับพุทธศักราชสองพันสี่ร้อยสามสิบเจ็ดนะครับ
ค่ะ
ดำรงตำแหน่งเจ้าอาวาสวัดท่ากระบือตำแหน่งสุดท้ายเนี่ย
อืม
เป็นพระราชาคณะนะครับชั้นสามัญที่พระไพโรจน์พุทธาจารย์นะครับ
ค่ะ
ชื่อเสียงของหลวงพ่อนั้นไม่ต้องบอกมงคลนามนะครับชื่อก็บอกอยู่แล้วว่ารุ่งนะครับ
ค่ะ
หลวงพ่อเองเนี่ยวัตถุมงคลของหลวงพ่อเนี่ยออกมาเยอะนะครับไม่ว่าจะเป็นพวกเสื้อยันแหวนเหรียญหล่อนะครับเนื้อผงนะครับพระปิดตา
อืม ค่ะ
แต่ที่ได้รับความนิยมมากที่สุดนั่นก็คือเหรียญรุ่นแรก
อ๋อ
นะเหรียญรุ่นแรกนะครับวัตถุมงคลของหลวงพ่อรุ่งเนี่ยไม่มีหลักพัน นะครับไม่มีหลักพันสตาร์ทที่ หนึ่งหมื่น ขึ้น
ค่ะ
ทุกชนิดนะครับไม่ว่าจะเป็นเครื่องรางหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ที่หลวงพ่อปลุกเสกตะกงตะกรุดอะไรอย่างเงี้ยหมื่นอัพล้วนๆนะครับ
อืม อืม ค่ะ
ไม่มีหลักพัน นะวัตถุมงคลของหลวงพ่อสุดยอดนะครับนะมีทั้งยันมหาอุดยันเมตตานะครับ
ค่ะ
ครบเครื่องอะนะครับ เหรียญรุ่นนี้เป็นเหรียญเสมานะครับครึ่งองค์ด้านหน้าเขียนไว้ชัดเจน พระไพโรจน์
อืม
พุทธาจารย์อันนี้น่าน่าจะสร้างตอนเลื่อนสมณศักดิ์พอดี
ค่ะ
นะครับนะครั้งสุดท้าย นะด้านหลังก็เขียนไว้ชัดเจนงานผูกพัทธสีมาวัดสวนส้มปี สองพันห้าร้อยหนึ่ง นะครับนะแล้วก็จะเป็นตัวยันยันมหาอุดนะ
อืม
เหรียญนี้จึงมากด้วยประสบการณ์นะครับมาไปดูกันเลยวิธีดูดูอย่างไรนะครับ
ค่ะ
วิธีการดูนะครับลำดับแรกเราก็ต้อง ดูอนาโตมีดูสรีระโครงสร้างก่อนจำหน้าจำหน้านี้ไว้ให้แม่นๆนะครับนะ ในอดีตเนี่ยของเก๊น้อย
ค่ะ
นะของเก๊ค่อนข้างน้อยแต่ปัจจุบันเยอะมากนะครับเนื่องจากว่าเล่นหากันแพงพอสมควรนะครับสตาร์ทที่ หนึ่งหมื่น ขึ้นนะครับนะ จดจำใบหน้าให้แม่นๆนะครับดูความคมชัดนะครับดูวิธีการแกะบล็อกนะช่างเขาจะให้แสงให้เงาลงลายเส้นนะครับเหรียญรุ่นนี้ตีได้แรงนะครับตีได้แรงเพราะฉะนั้นแล้วเส้นหน้าผากเห็นไหมครับเส้นหน้าผากแต่ละเส้นแต่ละเส้นเนี่ยจะมีความคมชัดลึกนะครับเปลือกตาเม็ดตานะครับล้วนแต่คมหมดนะครับคมชัดลึกมากๆนะครับเปลือกตานะครับก็จะมีรอยกรีดของบล็อกนะครับจะมีการกรีดการแต่งของช่างนะครับนะเพราะฉะนั้นแล้วก็จะมีรายละเอียดลายเส้นเห็นไหมลายเส้นซ้อนอยู่บนเปลือกตานะครับนะเป็นเส้นขนแมววิ่งวิ่งวิ่งนะครับทั้งสองข้างนะครับ เหรียญเนี่ย เจอหลุมเจอบ่อเงี้ยอย่าตกใจนะครับเนื่องจากว่าการรีดโลหะไม่ค่อยดีเท่าที่ควรนะครับเพราะฉะนั้นเหรียญ
ค่ะ
ผิวตึงๆเนี่ย พบเจอได้น้อยส่วนใหญ่ผิวตึงๆมักจะสวยกระไหล่ทองเต็มๆอย่างเงี้ยนะครับเหรียญกุขะมันก็ไม่แน่บางทีเหรียญพวกนี้เขาผ่านการใช้นะครับผ่านการใช้มาเยอะมากนะครับ
อืม
อีกหนึ่งอย่างที่อยากให้ดูนะครับเราจะเห็นว่าในร่องหูขวามือเรานะครับเวลาหันหน้าพระเข้ามาตั้งแต่บริเวณนี้มันจะหลดบริเวณนี้นะครับ
ค่ะ
ในร่องจะมีเสี้ยนเห็นไหมครับเราจะสังเกตเห็นเสี้ยนเนี่ย เสี้ยนขนแมววิ่งวิ่งวิ่งขวาง ซ้อนกันเป็นชั้นเป็นชั้นนะครับไปจะหลดด้านบนเลยนะครับตั้งแต่มุมล่างเลยนี่ตั้งแต่มุมนี้นะครับมันจะหลดด้านนี้เลยเวลาเราใช้กล้องส่องพระลงเนี่ยเราก็จะเห็น
อืม
นะก็จะเห็นเสี้ยนวิ่งนะครับวิ่ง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 ซ้อนกันเป็นชั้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 นนะครับดูความคมชัดนะครับของใบหูของอะไร แม้แต่กระทั่งรอยเหี่ยวย่นเนี่ยเห็นไหมครับรอยเหี่ยวย่นเนี่ยคมมากนะครับ
อืม
คมอ่าคมจนแทบจะบาดมือเลยนะครับเนี่ย ริมฝีปากนะครับริมฝีปากก็จะมีเส้นนูนเห็นไหมครับเนี่ยจะมีเส้นนูนนะมีเส้นนูนค่อมมาหนึ่งเส้นนะครับแล้วด้านล่างเนี่ยจะมีเส้นแตกนะในร่องพอดีเลยนะแล้วปลายริมฝีปากล่างเนี่ยนะครับก็จะมีเส้นแตกวิ่งอีกหนึ่งเส้นนะครับจะเป็นเส้นเล็กๆคมๆนี่เลยวิ่งมาเชื่อมกันนะครับด้านล่างก็จะเป็นขวางบริเวณนี้ก็จะทะแยงมุม สี่สิบห้า องศาขึ้นมานะครับ
ค่ะ
พื้นผิวตึงนะครับ เนี่ยพื้นตึง อ่าพื้นผิวตึงนะครับพระปั๊มเพราะฉะนั้นเราจะเห็นกระแสนะครับกระแสของเสี้ยนวิ่งสาดเข้าหาขอบเหรียญนะครับ เอกลักษณ์อีกอย่างหนึ่งของเหรียญรุ่นนี้นะครับเราจะสังเกตเห็นว่าตั้งแต่บริเวณซ้ายจรดขวาของศีรษะหลวงพ่อนะครับจะมีลายหนาม
อืม ค่ะ
โผล่มาเห็นไหม อ่าเหมือนแสงพระอาทิตย์เพิ่งสาดขึ้นนะครับก็จะมีลายหนาลา เนี่ย
อืม
แทงขึ้นมานะครับมีหนามแหลม
ค่ะ
นะวิ่งตั้งแต่ซ้ายจรดขวาเลย นะครับเส้นเกศาทุกเส้นนะครับคม คมชัดลึกนะครับเนี่ยการแกะบล็อกไม่ธรรมดาจริงๆ นะครับเนี่ยเห็นเสี้ยนชัดเจนเลยนะครับ
อืม
บริเวณพื้นนะครับบริเวณพื้น บริเวณนี้ใกล้ๆหูนะครับก็จะมีเส้นแตกปึ๊บหนึ่งเส้นนะครับมาดูตัวอักษรนะครับตัวอักษรแกะมือ ตัวตัวอักษรค่อนข้างล่ำนะครับ
ค่ะ
ตัวตัวอักษรล่ำนิดนึง นะครับรอเรือนะครับรอเรือจะมีเส้นแตกคมๆเลยเห็นไหม
ค่ะอาจารย์
นะวิ่งเชื่อมมาระหว่างศีรษะหลวงพ่อกับรอเรือนะครับเสร็จแล้วก็ทะลุมาด้านบน จรดขอบเลยปึ๊บหนึ่งเส้นนะครับ นะตัวอักษรแต่ละตัวนะครับมักจะมีติ่งแหลม เนี่ยบริเวณหัวนะครับเนี่ยหลายๆอักษรเลยนะครับเนี่ย
อืม
อ่ะ เห็นไหมครับแต่ละตัวก็จะมีเส้นแตกอย่างเงี้ยรอเรือสระอะจะมีเส้นแตกเชื่อมพอพานก็จะมีเส้นเชื่อมอย่างเงี้ยนะครับนั่นจะเป็นเอกลักษณ์อยู่แล้วนะ ตัวหนังสือค่อนข้างอ้วนนะครับหนาๆหน่อย เห็นไหมเนี่ยพอมองมุมนี้จะเห็นชัดเลยอย่างสะอาอย่างเงี้ยก็จะมีหนามแหลมโผล่ออกมานะครับแทบจะทุกตัวอักษรไม่บนก็ล่างอย่างจอจานอย่างเงี้ยก็จะมีติ่งยื่นออกมานะมีติ่งหนามเนี่ยอย่างเงี้ยสระอาอย่างเงี้ยนะ
ค่ะ
เนี่ยด้านล่างก็จะโผล่จอจานก็มีอย่างเงี้ยมันมันคือเอกลักษณ์ของอักษรรุ่นนี้
อืม ค่ะ
นะครับนะ จริงๆตำหนิมีเยอะนะอย่างเงี้ยยอยักษ์มีเส้นแตกเชื่อมนะครับทีนี้ให้ดูภาพโดยรวม ธรรมชาติของกนกนะครับกนกบน เพื่อนๆสังเกตเห็นความคมชัดไหม
อา
อ่าลวดลายคมกริบเลยแต่พื้นนะครับพื้นเนี่ยตั้งแต่ซ้ายจรดขวาเอาตั้งแต่ในพื้นนี้เลยนะ
คมกริบเลย อา ค่ะ
มุมนี้มันจะหลดมุมนี้นะครับถ้าเป็นเหรียญสวยๆเนี่ยเราจะเห็นลายเส้น วิ่งขวาง เห็นไหมครับแล้วซ้อนกันเป็นชั้นเป็นชั้นเนี่ย วิ่งซ้ายจรดขวานะครับเป็นเส้นเล็กๆเวลาเราลงกล้อง จะซ่อนอยู่บริเวณพื้นกระหนกบนนะครับ เล็กๆคมๆนะครับนะ ซ้ายจรดขวาทุกสิ่งทุกอย่างคม
ค่ะ
ชัดลึกหมดเลย
ค่ะ
นะครับกนกลายไทยอันนี้เป็นหูเหรียญนะครับหูเหรียญต้องเป็นแบบนี้นะครับคล้ายๆโดนัท
อา
นะคล้ายๆรูปโดนัทนะครับพวกเม็ดไข่ปลาพวกอะไรพวกนี้มีความคมชัดลึกเนี่ยในซอกเห็นไหมครับจะมีเส้นขวาง วิ่งมายาวทะลุมานะครับเห็นไหม
อาจารย์ อันนี้เนื้ออะไรอะคะเนี่ย
มีเนื้อเดียวทองแดง
อ๋อทองแดง
นะมีแบ่งแยกเป็นสองชนิดทองแดงกระไหลทองกับทองแดงผิวไฟ
อืม
แค่นั้นนะครับ ทีนี้มาดูกระหนกข้างนะครับกระหนกข้างสองฝั่ง เห็นไหมครับกระหนกข้างเห็นไหมครับจะมีติ่งแหลมยืดออกมาเหมือนกัน
อืม
นะครับบางจุดนะแต่ไล่ๆดูตามพื้นตามอะไรอย่างเงี้ยเห็นไหมเขาจะมีเสี้ยนนี่เสี้ยนเล็กๆนะครับ ตรงปลายเห็นไหมครับ
ค่ะ
น่าจะปรากฏเสี้ยนเล็กๆตรงปลายออยู่บนพื้นนะครับเส้นพวกนี้ต้องคม คมมากนะครับ สิ่งที่ควรจดจำเสมอนะครับด้านล่างนะครับด้านล่างของกระหนกเห็นไหมครับขวามือนะครับขวามือเราไล่ตั้งแต่บริเวณนี้ นะครับจะมีเส้นแตก จะมีเส้นแตกวิ่งเป็นทุกเหรียญ นะครับจะเป็นเฉพาะมุมนี้ด้านล่าง นะครับจะมีเส้นแตกคมๆอยู่หนึ่งเส้นนะครับ นี่ นี่ไล่ตั้งแต่นี่เลย นะครับวิ่งมา วิ่งค่อมกระหนกมาเลยนะครับอันนี้อันนี้เขาเรียกว่าตะกันเหรอขี้ไคลมันบังนะครับมันมีขี้ไคลเนี่ยแต่เส้นพวกนี้จะคมมากนะครับเนี่ยไล่ตั้งแต่บริเวณนี้ปลายไม้จิ้มฟันนะครับเพื่อนๆดูแนว เนี่ย จะมีเหมือนกันทุกเหรียญเห็นไหมครับ ความคมของจีวรไม่ต้องพูดถึงยกค่อนข้างนูนสูงนะครับจีวรพวกหัวไหล่นะครับผ้าสังกติที่พาดเนี่ย ยกนูนสูงมากนะครับเวลาเราลงกล้องลงอะไรแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับปลายจีวรจะแหลมเสมอเห็นไหมครับเนี่ยจะมีเส้นแตกแหลมๆแล้วปลายจีวรจะแหลมแหลมหมดเลย
อืม
นะแล้วทุกปลายจะมีเส้นแตกเห็นไหมครับ บริเวณสันนะครับสันด้านล่างเนี่ยเห็นไหมจะมีเส้นแตก แล้วจะมีขีดขีดขีดเล็กๆเล็กๆเล็กๆนะครับเวลาเราตะแคงดูนะจะมีเสี้ยน บริเวณสันนะครับสันขอบดูความคมชัดเป็นหลักนะครับเส้นแตกพวกเนี้ยอย่างเงี้ย ตัวจริงมันคมมากนะครับเนี่ยตัวจริงคมมากเส้นแซมเส้นอะไรตามพื้นนะครับเนี่ยในร่องของจีวรนะครับแม้กระทั่งปลายเนี่ย
ค่ะ
มันเล็กมากแล้วมันคมมาก เก๊ทำได้ยากนะครับเนี่ยกระหนกเนี่ยก็จะมีลายเห็นไหม จะมีเสี้ยนเนี่ยมีเสี้ยนวิ่งเสี้ยนวิ่งเสี้ยนวิ่ง นะครับทีนี้มาดูด้านหลัง ด้านหลังนะครับเนี่ยอันนี้คือธรรมชาติของหูเหรียญก็จะมีรอยปลิ้นนะครับส่วนใหญ่แล้วเหรียญเหรียญแท้เนี่ย มักจะมีรอยล้น
ค่ะ
อ่ามักจะมีรอยล้นแล้วก็หูจะไม่เรียบเห็นไหมจะมีลายเส้นเนี่ยจะมีรอยบาก การเจาะหูก็เล็กๆนะครับพอแค่ห่วงสอดเข้าไปได้นะ บางเหรียญที่ตัดแล้วฉีกบริเวณมุมนี้นะครับถือเป็นเหรียญดูง่ายเลย
อืม
นะมีเขี้ยวอย่างเงี้ยนะครับมีเขี้ยววงสับมาแล้วมีแง่งตรงเนี้ย ฟึบนี่คือดูง่ายเลย คล้ายๆเหรียญพ่อแดง
ค่ะ
นะครับรอยล้นตามสันขอบเห็นไหมครับนะแล้วบริเวณมุมนี้ จะล้นแล้วก็ยกสูงขึ้นเสมอ หมายหมายความว่าเชิดขึ้น นะจะมีรอยจิกอยู่บริเวณนี้แล้วก็จะเอียงสี่สิบห้าองศาเชิดขึ้นมาอย่างเงี้ยประมาณเนี้ยนะครับ
อ๋อ ค่ะ
มักจะเป็นมุมนี้เสมอนะครับ รอยล้นธรรมชาตินะครับ ดูขอบก่อนนะครับ มุมนี้ก็เหมือนกันมุมนี้ก็มีความพิเศษนะครับเป็นทุกเหรียญไม่ว่าจะเป็นผิวไฟหรือเป็นอะไรนะนี่เพื่อนๆมองดูดีๆอันเนี้ยมันมันจะ slope ลงประมาณสักสี่สิบห้าองศามันจะเอียงขึ้น เอียงขึ้นเฉพาะบริเวณมุมนี้นะกระหนกแรกเลยนะครับเนี่ย มันจะเอียง แล้วก็จะมีรอยถากเป็นร่องนะครับจะมีรอยบากเป็นร่องลึกลงไป
อืม ค่ะ
เป็นทุกเหรียญ นะครับมันจะเอียงเอียงขึ้นประมาณสัก สี่สิบห้าองศาก็ไม่ถึงอ่ะเนี่ยแต่ดูดูชัดเจนเลยเนี่ยมันเอียง
อืม
นะมันยกล้นสูงขึ้นมาแต่ว่ามันจะเท slope ลงนะครับบริเวณนี้สูงบริเวณนี้ต่ำอย่างเงี้ยแล้วก็
ค่ะ
slope ลง slope ลงมานะ slope ลงมาเอียงประมาณสักสี่สิบห้าองศา นะครับเหรียญรุ่นนี้ด้านหลังถ้าสังเกตดีๆนะครับสังเกตดีๆเราจะมองเห็นเสี้ยน เสี้ยนอยู่ทั่วพื้นเลยเสี้ยนเล็กๆนะครับ เป็นแนวตั้ง เป็นแนวตั้งไล่ตั้งแต่บนจรดล่างเลยนะครับเนี่ย เสี้ยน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 เห็นไหมครับ จะมีเสี้ยนเล็กๆนะครับวิ่งอยู่แถวพื้นถ้าไม่มีเก๊เลยนะครับ
อืม
ถ้าไม่มีโอกาสเก๊สูงนะครับ ยิ่งใกล้ๆตัวอักษรอย่างเงี้ย
ค่ะ
ยิ่งเห็นชัด นะครับเสี้ยนเป็นแพรเลยนะครับต้องบอกว่าเยอะมากนะครับเสี้ยนเล็กๆเนี่ย นะเสี้ยนอยู่ที่พื้นนะครับเหรียญสวนส้มถ้าไม่มีเสี้ยนเนี่ยสลบสลายแน่นอน นะครับมีทั่วเหรียญนะ แล้วความคมของแต่ละเหรียญความคมของแต่ละเส้นเนี่ยไม่ธรรมดานะครับต้องใช้กล้องส่องพระดูเท่านั้นมองด้วยตาเปล่ามองไม่เห็นนะครับบางครั้งก็ต้องตะแคงดูถ้าตะแคงดูแล้วมีเสี้ยนอย่างเงี้ยเห็นไหมเสี้ยนคมๆแบบนี้
ค่ะ ค่ะ
สาดเป็นแพรเลยเป็นแนวตั้ง
เออ
จ่ายตังค์ได้เลยนะครับ
ค่ะ
อ่าแล้วตำหนิอื่นๆอย่างเงี้ยอันนี้กระเดิดขึ้นเอียงสี่สิบห้าองศาโอกาสแท้สูงแล้ว นะครับที่เหลือดูความคมชัดนะครับดูตัวยันดูอะไรเนี่ยตัวยันอ้วนนะครับอวบอ้วน ตรงปลายตัวยัน มักจะมีติ่งแหลมอ่าไม่ไม่บนก็ล่างนะครับแล้วแต่ตัวอักษรอย่างเงี้ย เห็นไหมครับอย่างเช่นตัวนี้เห็นไหมบริเวณเนี้ยจะมีหลายๆเส้น แต่แต่จะมีหนึ่งเส้นที่คมมากๆนะครับ ไม่ยากนะครับไม่ยากถ้าเพื่อนๆจำความคมชัดได้อันนี้ก็จะมีเส้นแตกไปด้านหน้านี่ก็จะมีพื้นก็จะมีเสี้ยนนะครับ
ค่ะ
เดี๋ยวให้ดูหลายๆมุมนะครับ อีกหนึ่งอย่างนะครับนี่เห็นไหมครับปึ๊บ เสี้ยนที่พื้นนะที่เหลือตำหนิใหญ่ๆตามตามอะไรอย่างเงี้ย เก๊อาจจะทำได้ถ้ามีเสี้ยนหนาๆที่พื้นอะไรอย่างเงี้ยนะครับเก๊สามารถถอดติด นะแต่ว่าเล็กๆมันเป็นแนวตั้งเนี่ยเห็นไหมเนี่ยมองมุมไหนก็เห็นซ้ายจะหลดขวาเลย นะแล้วติ่งแหลมตามตัวอักษรเนี่ยมีแทบจะทุกตัว
มี
ไม่บนก็ล่างไม่ไม่ด้านข้างก็ส่วนส่วนหนึ่งส่วนใดอ่ะเนี่ยเห็นไหม
คือต้องมี
อ่าต้องมีนะครับต้องมีเป็นเอกลักษณ์เลย นี่เสี้ยนสาดเต็มไปหมดเลยนะครับ จริงๆตำหนิเยอะนะครับตำหนิเยอะนะ บอกพอเป็นสังเขปนะครับ เนี่ยอย่างเส้นแตกเลขห้าอย่างเงี้ย นะครับเส้นพวกนี้มันคมแล้วมันเล็กมากๆนะครับเนี่ยวิ่งมาจะทะลุมาหาศูนย์อยู่แล้ว
อืม
เนี่ยวอแหวนบนล่างมีติ่งเห็นไหม เนี่ยข้างหน้าก็มีนะครับเอกลักษณ์อยู่แล้วแทบจะทุกตัวอักษรสอสงสอเสือมีหมดเลยเนี่ยเห็นไหม นอหนูก็มีนี่นี่ก็มีนี่ก็มีนี่ก็มีนะครับอ่ะมาดูตัวตัด เนี่ยตัวตัดเป็นตัวตัดโบราณนะครับเนี่ยจะมีลักษณะแบบนี้ ตัดประมาณปี สองพันห้าร้อย เหรียญค่อนข้างบางนะครับค่อนข้างบางนะบางคนก็จะมาดูแบบนี้นะครับ พลิกขวา
อา
พลิกขวากลับมานะครับเขาจะมาดูบนบน เรียกว่าอะไรด้านข้างบริเวณบนสุดพอดีเลยนะครับ อ่ะก็จะมีร่องนะครับจะมีร่องให้ดูอ่าแล้วแต่ใครจำใครจำมันนะครับบางบางคนก็จำสองคู่นี้
อืม
นะจะจำสองคู่นี้นะครับ บางคนก็จะมาจำคู่ล่างนะเนี่ยช่องไฟอย่างเงี้ย
ค่ะ
ตัวตัดค่อนข้างหยาบนิดนึงเห็นไหมครับ เนี่ยด้านล่างนี่หนึ่งขีดนะครับเว้นมาสองช่องมีอีกสามขีดหนึ่งขีดสองขีดสามขีดอย่างเงี้ย จ่ายตังค์ได้เลย
อืม
นะครับ
ค่ะ
บางคนก็จะมาจำคู่กลางแล้วแต่แล้วแต่ความความถนัดนะครับจำใครจำมันแต่จุดมุ่งหมายเดียวกัน
จ้ะ อืม
อันนี้คืออีกหนึ่งมุมนะสังเกตดูดีๆนะครับเหรียญค่อนข้างบางแล้วตัวตัดเนี่ย เกือบจะสุดมีดเลยนะบางจุดก็สุดมีดนะ
อืม ค่ะอาจารย์
บางจุดก็สุด บางจุดก็เหลืออีกน้อยนึงอย่างเงี้ยนะครับ เหรียญกระไหลทองมันจะเฟลกนิดนึงเนี่ยบางคนก็จะมาจำบ้างนี้อ่าแล้วแต่ จำใครจำมันนะครับจำอย่างนี้ก็ง่ายดี สอง สองขีดนูนๆเนี่ยเห็นไหม แล้วก็บริเวณนี้เป็นแอ่งลึกลงไปอ่าเป็นแอ่งลึกลงไปแล้วก็มีสองเส้นนูนแค่นี้เองง่ายๆนะครับแต่
ค่ะ อ่ะ ดูไม่ทันนะคะ
ดูไม่ทันดูย้อนหลัง
มาดู ย้อนหลังได้นะคะอ่ะนะคะ
อืม
อย่างที่แชร์ไว้ปักหมุดเอาไว้ก็ได้
ใช่
ในพื้นที่ของตัวเองนะคะ เราว่างเมื่อไหร่เราค่อยกลับมาดูก็ได้นะคะอ่ะเดี๋ยว
ราคา
ค่ะ ราคา
สภาพแบบนี้เนี่ยหมื่นห้านะครับอ่า
ค่ะ หมื่นห้า สภาพกี่เปอร์เซ็นต์อาจารย์
ใช่สภาพประมาณสัก เกือบแปดสิบอ่ะ
โอ้ เกือบแปดสิบยังหมื่นห้าเลยนะ
อ่า ใช่แปดสิบเก้าสิบสวยๆหน่อยก็สี่หมื่น
ใช่ไหมคะถ้า
สามหมื่น สี่หมื่นได้นะครับ
ค่ะ โอเค
อืม
นะ เดี๋ยวพักสักครู่ช่วงหน้า เปิดสายให้พูดคุยกับอาจารย์รันนะคะ มีคำถามเกี่ยวกับเรื่องของพระนะ พระเครื่องรุ่นไหนก็ตามแต่นะ
ครับ
โทรเข้ามารีบๆโทรนะคะ ไปโทรตอนท้ายรายการเดี๋ยวคุยไม่รู้เรื่อง ฝากกดแชร์กดไลค์ด้วยนะคะ เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาค่ะ
ครับ